เตรียมเงินเอาไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าปัญหาค่าครองชีพยังไม่จบนะครับ ล่าสุดนี้ทางกรมการค้าภายในได้อนุญาต ให้ผู้ประกอบการนมสามารถปรับขึ้นราคาได้ 10 กว่าเจ้าแล้วนะครับ โดยถ้าเป็นนมกล่องหนึ่งหรือว่าขวดหนึ่งจะปรับขึ้นมา 50 สตางค์ แต่ว่าถ้าเป็นนมสดขนาด 1 ลิตร กล่องหนึ่งหรือว่าขวดหนึ่งจะปรับเพิ่มขึ้นมา 2 บาท 50 สตางค์นะครับ และคาดว่าจะได้เห็นราคาใหม่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ 67 หรือไม่ก็สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม 67 ครับ เพราะผู้ประกอบการยังคงมีสต็อกสินค้าที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่นะครับ ส่วนนมผงอันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนสินค้าทางเลือกอย่างโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยว ไม่ต้องมีการขออนุญาตในการปรับขึ้นราคานะครับ ซึ่งภาพรวมของการปรับขึ้นราคาผลิตภัณฑ์นมส่วนใหญ่ครั้งนี้ เป็นผลพวงมาจากการประชุมของคณะกรรมการโคนม และผลิตภัณฑ์นมหรือว่ามิลบอร์ดที่เคาะมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม 66 แล้วนะครับ ให้ปรับขึ้นราคาวัตถุดิบน้ำนมดิบจาก 20 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขึ้นมาเป็น 22 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม หรือปรับเพิ่มขึ้นมา 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัม เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่เจอกับต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนๆท่านไหนบ้างไหมครับ ที่เห็นผลิตภัณฑ์นมเริ่มมีการปรับราคาขายปลีกขึ้นมาแล้ว บอกเล่าเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือท่านปรับตัวอย่างไรด้วยครับ